เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
ไอสัตว์มันมา หวัดดี
แย่แล้ว
วิ่งไอ้เหี้ยมันวิ่งไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังอยู่ไอ้บีมันอยู่ข้างหลังอยู่ผมวิ่งมาแล้วเนี่ย
พยายามอยู่พยายามอยู่
มันมาเร็ว
รถอันนี้ไง
นี่ไฟฉายคนละอัน
ไหน
นี่
สปอนในห้องน้ำเลย
โอเคกดอะไรเปิดอ่ะอ๋อกดเลขโอเค
กดเลขสอง นี่เมื่อกี้มีปืนตรงนี้แล้วกูเอาไปละ
มีปืนด้วยเปิดตู้เสื้อผ้า
กูว่า horror
กด E
ไฟ
ยังไงวะ
กดด้วย
เกิดอะไรขึ้นแถวนี้ อันนี้คืออะไรโปสเตอร์
ไอ้กดซูมได้ด้วยเหรอ
ฮะ
กดซูมได้ด้วย
อ่านไม่ออกครับ อ๋อคลิกขวาซูม
เออ
เขาบอกว่าเหมือนมีอ๋อล็อกก่อนคิว
เปิดประตูไม่ได้อ่ะ
<laughs> นี่ก่อนล็อกนี่ก่อนล็อก
อ๋อเปิดปิดกรด้วยเฮียโอ้ยสมจริงจัดเลย
เออ เนี่ย
ข้างนอก
ปื
โอ้ยมืดจัด
นไม่ต้องทำอะไรแน่ๆเลยกูว่า
โอ้ลูกซอง
นำเลยมึงมีปืนอ่ะมึงนำเลย
ได้ จัดเลย
ลูกซอง8ซะด้วย
กระโดดได้ไหมไม่ได้วิ่งได้
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งได้ ไหน เฮ้ย
ไหน
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหันมองเฮ้ย
เฮียไม่มองหน้าอะไรอ่ะ
ยังไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย ไอ้เหี้ยวิ่งดี
อะไร
เอา
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย อ้าว
โอ้
สาดอย่าหาจ้องหน้ามันนะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยขนลุกไอ้เหี้ยเหมือนกับไอ้เกมนั้นเลยกูขนลุก
ไอ้เฮียกู
กูเกลียดไอ้พวกดำๆตาดำๆเอ้ย
เรา
ตาแดงไอ้ตัวดำๆเนี่ยกูขนลุกเลยเป็นไง
ต้องช่วยกันมองดูดีนะ
กดคลิกขวาค้างซูมอ้าวเฮ้ยร
รถขับได้ไหม
มีอะไรอ่ะ
ถที่ไม่มีเครื่องยนต์โอ้
อ้าวเครื่องหายอะไรหายบ้างวะ
เราต้องหาเราต้องใช้รถนี้อ่ะไม่มี
ทำให้
อืม
อะไร
รถสตาร์ทได้แล้วก็หาทางออก
น้ำมันมีไหมขอส่องหน่อยไม่มี
อยู่
เฮ้ยไอตัวแดงตาแดงซ้ายมือ
เฮ้ยประตู ไหน
เนี่ย
ซ้าย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แต่กี้มันมองเราอยู่อ่ะ
เหรอ
แล้วมันก็หายไปแล้ว
ต้องหากุญแจวะ
เราต้องไปทางนู้น
เออ
หากุญแจทองแดงสลับเปิดประตูสินค้าแล้วเปิดหาที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
อะไร
มีเสียงเดินน้ำด้วยเหรอ
ใช่
เออเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
ใช่อยู่
ต้องเร่งเสียงละ
แจ๊ะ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 
เฮ้ยกูเห็นแล้วแม่งมองเหมือนกันเลยเมื่อกี้
เนี่ยกูว่าอย่าเราจ้องนานนะมันจะโดนกูว่านี่เปล่ามันมีทางขึ้นไป
นั่นทางเดิน
ทางเดิมเราเดิม
อ๋อเหรอใช่เหรอเฮียจำทางไม่ได้ละ
เฮ้ยตรงนั้น เฮ้ยไปได้เปล่าวะ
ไปได้ไหม
ไปปะ เฮ้ยล็อกไม่ได้
ตรงนู้นน่าจะล็อกนะน่าจะเหมือนกันหมด
ไม่ได้ เฮ้ยคิวหลัง
อะไร
ล
เหี้ย
บ เออเรียบร้อยชิบหายแล้วกระสุนหมดแล้ว
สวย เรียบร้อยแล้วกูได้เวลาไอ้วิ่งแล้ว
100 เมตรมีแคมป์ข้างหน้า
ไปวิ่งเลยดีกว่า
เออลืมไปแม่งวิ่งได้เฮียมัวแต่เดินกันข้างหน้า
เหี้ย เฮ้ยชิบหายถอย
ยินดีต้อนรับสู่แคมป์
ไม่มี เฮ้ยไปแล้วหายไปแล้ว
โอเค
ไปแล้ว
เพลิดเพลินกับการอยู่ของคุณเพลิดเพลินเฮียอะไร
มันเพลินๆทั้งนั้นแหละ
ตรงนี้มีอะไรมีแคมปิ้ง
มีของ มีอะไรไหมเฮ้ยฟิว
อันนี้อะไรฟิว
มีฟิว
โอ้มีไฟฉาย เอ้ยมีกระสุนตรงนี้
ไหน
กุญแจทองเหลือง
แบตกูว่าจะหมดเอ้ยปืนลูกซอง
เจ๊
อะไรอ่ะกดอิด
ไม่มีกระสุนว่ะเปิดดูกระเป๋ายังไงวะอันนี้คืออะไรเทปเหรอหรืออะไร
ไม่มีเหรอ อะไรอะ
อะไรอะ
มันคืออะไรวะ ไม่รู้อะ
ที่ปิดฝาน้ำมันรถ
เฮียแล้วกูไปเอามาตอนไหนวะเฮียลืม
<laughs>
หาน้ำมันเครื่อง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอาไปฉายมา
เดี๋ยวต้องเอาไปใส่เออต้องเอาไปใส่เพราะ
โอ้ยให้ทาด้วยนะน้องหมี
เพลงขึ้นอย่างนี้ใจคอไม่ดีเลย
ตอนนี้ได้อะไรแล้วบ้างอะได้ฟิวส์มาหนึ่ง
ได้กุญแจทองเหลืองมา
โอเคงั้น
มีฝาน้ำมันรถปืน
<chuckles>
นี่ทางไปต่อ
ที่ไม่มีกระสุนแล้วก็ไฟฉาย
ได้ ไป
น่าจะเป็นปืนที่เฮียบีแน่นอนเลยกูว่า
นี่
เออขวาร้ายซ้ายดีและอะไรแดงๆ
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
อะไร
กดได้ปะไม่ได้
อันนี้ไปได้ลองไปดู
ไป เกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน
มีอะไรตามหลังไหมไม่มี
ไม่รู้เลย ไม่มีอะไรเลย
อะไรอะ
อุโมงค์
โอ้ยอุโมงค์เสียงแม่งก้องมาก
นี่กูมาหากุญแจในอุโมงค์อ่ะเนี่ย
อะไรอะต้องหาเครื่องมือมาทุบ
ค้นหาอุปกรณ์ทำลายประตู
ใจหมด
โอ้ไม่มีอะสิแย่แล้ว
ชั้นใต้ดิน
ต้องหาชะแลง
ไม่มีเอาเอ้ยเอ้าอ๋อมันเปิดได้แต่มัน
เฮ้ยอะไร
เปิดประตูได้แต่
อะไรอะ
อ๋อเปิดได้แต่เข้าไม่ได้ใช่เปล่า
มันต้องหาอะไรมางัด ใช่
เออเปิดได้เข้าไม่ได้
ข้างในมีอะไรวะมีแมปให้กูดูไหมไม่มี
ไป ตกใจไอ้เนี่ยเป็นไอ้ตาแดงแม่งเอ๊ย
ไอ้เหี้ยตกใจพวกนี้แทนอะตาแดงอะ
เออ
เออ
กูเอาฝาน้ำมันรถเนี่ยไปงัดได้ไหมเนี่ย
เออเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมีเฮ้ยไปเดี๋ยวๆๆๆมีแวะ
เหี้ยแบตหมดเฮ้ยมันทิ้งของไงวะ
ได้อยู่
แคมป์เดิมหรือเปล่า
เออจำเดิมเปล่าวะ
ทิ้งของน่าจะกดเหมือนเดิมอะคิวไอ้ลบตัวอักษรอะ
อ๋อโอเค ทิ้งปืนไปด้วยนะหรือเก็บไว้ดีวะเก็บไว้ละเผื่อมีกระสุน
เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ก่อนเออ
ไม่ใช่แบตไม่ก็จะหมด
ไป
เรา
เออ
เซฟไปก่อน
อะไรๆๆ
ไอ้
อุ๊ยๆๆตรงไหนวะ
อะไร
ไหนวะ
มาแล้วคิวๆเฮ้ยเกือบไปวิ่งเลยดีกว่ากระสุนเหลืออันเดียวแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยผิดทาง
ฮะถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
ถูกแล้วๆตรงนี้ๆ <chuckles> โอ้โฮแม่งเอ๊ย
อะเราต้องแวะตรงนี้ก่อน
แล้ว กุญแจหายตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้มันเข้าเราไปดูมายัง
นี้ใช้กุญแจอะไรวะ
ที่ ใช่ไหม
อันนี้ใช้ไม่ได้
อ้าว
ประตูเก่าค้นหาทางผ่านประตูเก่า
โอ้ ว่าต้องไปที่นั่นก่อนแน่เลย
ทางผ่านประตูเก่า
ไป
เฮ้ยเอ้ยไอตัวแดงซ้ายมือไปละไปละ
อย่าๆๆกระสุนเหลือนัดเดียววิ่งไม่รอดแล้ว
เออ เฮ้ยกูเห็นนะเว้ย ไอ้ปีดำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซ้ายมือซ้ายมือ ไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ย
เฮ้ยแม่งเอ๊ยโคตรมืดเลยอะเวลาแม่งมา
โอ้
ไอ้สัตว์กูตกใจตลอดเลยเหี้ยแม่งจะวิ่งเข้าหากูหรือเปล่ากูไม่รู้
เฮ้ยข้างในมีไร
อันนี้ฟาร์มเฮาส์เนี่ยฟาร์มอะไรเนี่ยห้องเก็บของ
เฮ้ยมีน้ำมัน มีน้ำมัน
เก็บมาแล้วได้น้ำมันมาแล้ว
เฮ้ยมีฟิวส์ด้วย
โอเคสวย
ฟิว
เอ้ยมีชั้นสอง เปิดประตู
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเครื่องรถ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ค้นหา
หาไฟ
หาบล็อกฟิลปะ
ค้นหาตู้
ฟิวเหรอ
ไปโอเค
ไฟฟ้าก็คืนพลังงาน
เอออยู่ไหนวะบล็อกฟิลงั้นต้องอยู่ด้านหลังเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อันไหนวะ อ๋อกด E
ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี
ติดไหม
เฮ้ย
ไงต่อ
เดี๋ยวติด
มี
ติดแล้วติดแล้ว
ไง เป็นคอนเทนเนอร์
มีของหรือเปล่ามีน้ำมันมีน้ำมัน
อ่า มีฟิวด้วย
กระสุนโอเค
เดี๋ยวแบกเลยกระสุนกูหมดละ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ๋อเสียงเครื่อง
อะไร
มามีสอง
เฮ้ยได้กุญแจได้เครื่องแล้วปะน้ำมันพอไหม
น้ำมันมีถังหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเหรอไอ้เหี้ยมันอยู่หลังกู กูทิ้งไฟฉายกูไอ้สัตว์
ไหน มึงอยู่ไหนคิว
ไอ้กูไม่มีไฟฉายแล้วไอ้เหี้ยกูไปทิ้งไฟฉายตัวเองออก
ที่ไหน
แล้วปืนมึงโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไหน
ยิงยิงเออ
ไอ้สัตว์แม่ง
แม่งบอก อยู่หลังกูกูหันมาไม่อยู่หน้ากู
แล้วกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเหลือนัดเดียวแล้ว
เวลาแล้วอีกอย่างในเวลาแม่งโผล่มาจอมืดหมดเลยแม่งเอ้ย
ถ้าเราวิ่งหนีมันจะรอดไหมวะเติมน้ำมันยัง
โอเค ยังเลยน้ำมันไม่มีเติมเลย
เติมมาเติมละเติมละเชื้อเพลิง
สภาพเครื่องยนต์ 100% ฮะ มาเติมได้เหลือเท่าไหร่
เติมให้หมด
ขึ้นมาขีดหนึ่ง
ใช่เหรอเติมเต็มกูเติมไปหมดแล้วนะได้ปะติดปะ
กี่
เฮ้ยได้แล้ว
ได้อยู่ไปดิ
ติดมาขึ้นปิดประตูด้วย
เออ
ไป let's go let's go
ถือปืน ถือปืนไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
น้ำมันให้ขับไปไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์มันมา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
หวัดดี
แย่แล้ว
วิ่งไอ้เหี้ยมันวิ่ง โอ้โห
เอา
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังอยู่ไอ้บีมันอยู่ข้างหลังอยู่ผมวิ่งมาแล้วเนี่ย
พยายามอยู่
มันมาเร็ว
รถติด
มันเคาะ เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วไอ้คิวมึงต้องยิงมึงต้องยิงมึงต้องยิง
เอ้ยมึงจะตามมันทำไม มันไม่ถือเลยไม่ได้
ออก
ออกเหี้ยมันอยู่ข้างๆกู
แย่แล้ว ไม่ ชนได้ไหมเนี่ยชนแม่งเลย
มึงชนไปดิ เหี้ยไปดิสัตว์
มันไม่ได้
เรียกกูโดนแน่เลยเหี้ยเอาไงวะ
ไม่โดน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 ชนแม่งเอ้ย เฮ้ยรถติดอะไร
ไปยังวะ
ไอ้บี
ไปอยู่ไปอยู่
เอาดิไปเร็ว
แม่งขี่วนก่อนตอนเนี้ย
ไอ้มันวิ่งตามไม่อยู่เลย
แม่งเอ้
เอาไปเฮ้ยมันไปแล้วไปยังไปยังไปแล้ว
ย
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปยัง
โอเค
แล้วหาย
เฮ้ยยังเห็นตาแดงอยู่นะ
ฮะ
ไปแล้วมั้งไปแล้วโอเค
ไหน ไปแล้ว
มึงกลับทางเดิมเหรอ
เฮ้ย
มึงกลับไปทางหามันทำไม
เออชนแม่งเลย เฮ้ย
เออ
เฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้
เกิดเฮียอะไรขึ้น
แม่งเอ้ยคนเลยระทึกชิบหายเลย
มาตามอยู่ไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว ไหวเลย
โอ้เร็วๆมาวิ่งมาแล้ว
เออ
อะไรก็ไม่รู้แม่ง
ไอสัตว์ตามไม่ทันนี่เฮีย
ระทึกอยู่วะแม่งอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ย
รถเปิดไฟไม่ได้เหรอ
เออแม่งมืดจัดเลยเอ้าแล้วไม่เปิด
เปิดได้อยู่ได้เปิดได้ไม่ กูตกใจอยู่ไง
ไอ้เหี้ยมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยตอนแรก
แม่ง
ในน้ำมันใกล้หมดแล้วนั่นน่ะ
เออเฮ้ยอันนี้กระพริบละแย่แล้ว
น้ำมันก็ไม่พอแล้วอ่ะเราต้องไปหาน้ำมันเพิ่มอ่ะ
ไอ้ประตูรถมีเลือดด้วยนะ
ไหน
เออว่ะ ลองส่องดูดิ
ไหนอ่ะ
เอาตรงไหนอ่ะโอ้
จ๊ะเอ๋
หมดยัง เฮ้ยเหี้ยไหน
เพื่อนน้ำมันใกล้หมดแล้ว
กูว่าได้สู้แม่งละ
เหี้ยหมดละ
จอดแวะ
เรียบร้อยเนี่ย
น้ำมันหมดแล้วหมดกด save มาอย่างงี้ไปขึ้น
ตรงบันไดพอดี เหมือนมัน โอ๊ยเหมือนจังหวะมันรู้อะว่าหมดตรงนี้พอดี
แม่งเอ้ยโคตรสวย
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำมัน
เฮ้ย เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนอะ
แทนหมด
ต้องไป
อ๋อไอ้เหี้ยโอเค
เฮ้ยคิวตรงนี้มีไฟฉาย
ไหน
เฮ้ย
เนี่ย
ต้องหารหัสด้วยอะ
อ๋อ
อยากได้ขวานด้วย
โอ้จะหมด
เฮ้ยเอาขวานอ๋อเอาไปทุบไปนั่นปะ เออต้องหารหัส อ๋อนี่แผนที่โอ้โหต้องดูแผนที่ตรงนี้เออ ฉัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วเราต้องออกไปไง
ว่าโค้ดอยู่ที่ไหนวะมันบอกโค้ดอยู่ที่สตูดิโอโอ้โหโอเคอยู่ใกล้ๆเลยน่าจะออกไปทางเดิม
แล้วเราจะออกไปไงวะเนี่ย
แย่แล้ว มันอยู่ไหนวะเห็นปะ
ไม่เห็นนะ
ไปงั้นค่อยๆเดินไป โอเคโอ้ยเฮ้ย
เออเอา
เอ้าแย่แล้วยิงพร้อมกันด้วย
หมดละหมดแล้วกูหมดแล้ว
โอเค เฮ้ยคงไม่พังรถเราใช่ไหมเนี่ยเติมน้ำมันก่อนเลยอันดับแรก
เติมเลยเติมเลย
อ่ะเติมเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูซ้ายดูขวา เฮ้ยโอ้แม่งมองตามต้นไม้
แน่จริงมึงก็เข้ามาดิไอสัตว์กลัวมากมั้งเฮ้ยมันอยู่ซ้ายมืออะมันมองอยู่ไปละ
อะไรเราได้อยู่ ลงไอ้ทางเดิมที่เราลงอะ ทางซ้าย โอเคระทึกจังวะแม่งเอ้ย
เราต้องไปที่อุโมงค์เหรอหรือไปหาโค้ดก่อน
ไม่เหมือน เราต้องหาโค้ดก่อนเราต้องเอาขวานก่อน
อ้าวโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูดูจะรถเลยสัตว์
ลงเลย
เบรกแทบไม่อยู่โอ้โฮ
เหี้ยรถแม่งแรงจัด
เนี่ยถ้า ลงไปแล้วออก
เฮ้ยควันขึ้นด้วยโอ้โฮ
อ๋อควันขึ้นต้องออกขวามั้ง
ออกขวาเหรอ
เออมันมีทางเข้าทางขวาไอ้ที่ต้องไปเนี่ย
มันมืดตื้อเลยมันน่ากลัวจังเลยอันนี้อะไร
โอเคถึง นี่ไงนี่โอเค
ไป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 
เฮ้ยเสียง
ไม่
มาไอ้กิ๊กล็อกด้วยล็อกด้วย
เสีย มีอะไรไหมมีอะไรไหมอ่ะ
คิวกระสุนมาช่วยกัน
แป๊บนึงนะขอสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรเพิ่มไหมเอ้ยโอเคไฟฉายน้ำมันมีน้ำมันด้วยโอเค
ห้องวิทยุเฮ้ยอะไรอะ
เอ้ยกูได้กระสุนอะไรบี
ได้ใช่ไหม โอเค
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กระสุนถือ ตอนแรกกระสุนนะมันถือลูกกระสุนแล้วกดใช้เลยมันจะได้เข้าตัว
โอเค เดี๋ยวไปฉายมา ตู้เสื้อผ้ามีน้ำมันอันนึง มีน้ำมัน 60%มาเอามากูเอามาแล้วอันหนึ่งอะไปเอามาอันหนึ่งเนี่ยในข้างในอะ
อา
ที่ไหนโอเคเอามาละ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันกัน
โอเคเราได้โค้ดแล้ว
เฮ้ย
กูล็อกไว้ไงกูล็อกไว้ดูซ้ายดูขวาทุกคนซ่อมยังไงอ่ะ
เติมของกูเต็มถังอะ
เหมือนว่าต้องมีประแจ
โอเคเรียบร้อยได้เวลาทิ้ง
งั้นลองเดินกันไปไหมล่ะด้านหลัง
อืมเออไม่ต้องขับรถ เดินไป
เดินไปเดินเอาก็ได้
ข้างหลังมีอะไร
เอ
ไม่มีอะไรนะ
มี
นี่ tower ตรงนี้ไม่ไปไหน
Tower
นี่
มึงมีแมปดูเหรออ๋อไม่ใช่นี่
ไม่มี เฮ้ยนี่ไง นี่ไง อ๋อนี่ไง repair เดี๋ยวละไปทุกคน
ชุดซ่อมเหรอเฮ้ย
เฮ้ยปืน
เอาไป
ให้ นี่เออโอเคมีปืนครบแล้วมึงเจอกู
ฮะ
<chuckles> เจอพวกกู
เออ
<chuckles>
คนละ2 นัด
ซองแฝดผู้ใหญ่บ้านกับกล็อกหนึ่งกระบอก
ไป มาเดี๋ยวซ่อมเครื่องยนต์ให้ก่อนควบคุมเลย
หมอกูดูที่หยดมาเยอะด้วยพี่ยักษ์มาดิกูจะปราบผีเอง
นี่ไงเออซ่อม เฮ้ยมันต้องซองสั้นไม่ใช่เหรอวะ
ไอผีชุดดำใช่ไหมมึงเข้ามามึงอยู่ไหนเดี๋ยวมึงได้กินลูกกระสุนกู
เอออย่าแรงอย่าแรง
ขับยากขับยาก <chuckles>
ไปครับ
ชอบดีไซน์การขับรถมันอ่ะเออเหมือนจริงดี
เออ แล้วสไตล์ยุคเก่าด้วยโคตรชอบ
อันนี้เราต้องกลับไปที่เดิมใช่ไหมเพื่อที่จะไปไข
ใช่ใช่ใช่
ใส่โค้ด
เราจะไปเอาของ
อุ้ยตัวนู้นอะไรวะนะ
โหทำไมเสียงไขแจมันดังจังวะ
โอเคไป let's go ได้เวลาตามหน้ามันแล้ว
โอเคใช้ไม้ไฟเพื่อเข้าสู่ห้องโถงใช้ไม้ไฟขวานไฟอีหยังวะ
ขวาน
ขวานดับเพลิงนั่นแหละพี่
ไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เอาดิ
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วไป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 อุ้ยฝนตกด้วยแม่งเฮ้ย
แม่งกูนึกว่าอะไรตอนแรก
แม่งโผล่มาเลยเมื่อกี้ไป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 
Let's go
แล้วไปต่อ
ไม่แน่ใจอ่ะ กลับไปถ้ำนั่นเหรอแน่แน่เลยเขาได้ขวานมาแล้วอ่ะ
มันน่าจะงัดได้นะมันพังได้เนี่ย
โอเคไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยปิดประตูคิวตรงมือ
โอ้ ศาสตร์การจะเปิดรับไง
ตามแล้ว มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ตามไม่หยุดเลยนะ
ตามหลัง ตามหลังมาเลย
อย่าเข้ามาไอ้เหี้ยรอกูลงไปได้นะไอ้สัตว์กูเอาปืนลูกซองกระบันหน้าแม่งเลย
<chuckles> เออ
โอ้โห
ชน <chuckles>
ไอ้เหี้ย
เบรกยากมาก
เฮ้ย เฮ้ยมาเปล่าวะยังหายไปแล้วเออที่เดิม
ที่เดิมมันอะที่เดิม ภาพจำยังชัดเจนอะตะเกีย
หายไปแล้ว โดนจนร่วงเอาลงจากรถเลย <chuckles>
ฝนตกแดดออก
เฮ้ย จำได้ว่าตอนที่เราขับมามันมีบ้านหลังหนึ่งมั้งตอนที่เราหนีมาใช่ป่ะ นี่ไงนี่ไงบ้านเนี้ย สำรวจไหมสำรวจไหมโอเค
ไปดิไปดิ
ต้องแวะ
ไป
เผื่อมีของดีเหี้ย ลุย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 
มามามาล็อกล็อกด้วยล็อกด้วยอย่าลืม
มีเปียโน
อ๋อด้านบนด้านบน โอเค
ตรงนี้ข้างล่างมีอะไรไหมข้างล่างไม่มีอะไรมีลิ้นชักตู้มีอะไรไหมซ่อม
เฮ้ยอุ้ยน้ำมันเต็มเลยด้านล่างน้ำมันเต็มเลย
ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเลย
ชั้นใต้ดินน่ะน้ำมันเต็มเลย
เอ้ย
ไหน
โอเคไฟฉาย
อู้
ตู้ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไม่มีอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเจอ
เอ้ยเรียกกระสุน
กระสุนแฮนเจอกระสุนแฮนกันแต่ว่าเราเฮ้ยเฮ้ยมันพังประตูเข้ามา
ไอสัตว์
ส่วนอะไรนะ
ไอ้เหี้ยอยู่หากู
คิวคิว
ยิงแล้วไอ้เหี้ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วไอ้สัตว์กูตกใจเลยเหี้ยแม่แม่งกัดกูไปทีนึงติดเชื้อไหมเนี่ยเหี้ยหน้าแดงเลยไอ้สัตว์
เออ แฮนกัน แบบ
กำลังเติม
เออมันมีให้หิวเลือดไหมนะแม่งเอ้ย
ไม่มีว่ะเอ้ยเจอน้ำมัน
เติมน้ำมันแป๊บ
แม่งพังประตูเข้ามาแม่งเอ้ย
แล้วมันก็วิ่งขึ้นมาข้างบนก่อนเลยเหรอ
เออเพราะคนที่อยู่ชั้นบนไงเอ้ยอยู่ชั้นล่างชั้นล่างมีถังน้ำมัน
ไม่เอาคนล่างเลยนะเอาข้างบน
<chuckles>
โอเคเรียบร้อยเติมละ
ชั้นล่างมีถังน้ำมันเต็มเลย เอาหมดแล้วเนาะ
ข้างล่างอะไม่รู้อะแต่ข้างบนประมาณนึง
เอเจเติมแล้ว
ตรงนี้มีอะไรมั่งมีอะไรอีกไหมหมดแล้วเราดูไปแล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเคลียร์ข้างบนเคลียร์
ขาดเอาวะ
ไปดูหน่อยสิ น้ำมันโอ้ครึ่งถัง
กระจก
เยี่ยม
อุ้ย
งั้น
ฟ้าผ่า
ไปต่อวะ
ไปดิ เฮ้ย
ไม่มีอะไรให้เก็บนะ
เฮ้ย
วิทยุกำลังเปิดดู เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ยิงแล้วยิงแล้ว
เออโอเคไป
ไป กระสุนเหลือเฟือ
เออไป
ไป let's go go เฮ้ยมีกระสุนลูกซองชั้นเรือ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แต่ เดี๋ยวแป๊บนะ
ทำไมเสียงมันดังวะ
ไปได้ไป
ไปไปไป
ไปต่อฟ้าผ่าหรือเปล่าหรือว่ามันใหม่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไง
เนี่ยมันมีเสียงเนี่ย
เอ
มีซาว
เสียง
จอดตรงนี้เลยเอา
หายละ
มา โอ้เสียงกล้อง
เฮ้ย
คุม
หน่วยหนึ่งหน่วยสองลุย
เอ๊ เฮ้ยลูกซองเนี้ยเฮ้ยกระสุน
เฮ้ย ลงแปลก เอาเฮ้ยกด
เอาเบื่อยิงอีก
โอเค
<chuckles> หล่น
เสียฟรีนะจริง
ตรงนี้ไม่มีอะไรเคลียร์
ไปทางนู้น
อีกนึง
ไปเติมน้ำมันก่อน
ฝั่งนี้ระวังด้วยแต่น้ำมันอ่ะลุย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 น้ำมันมีน้ำมันไอบี 100%
อ๋อ เฮ้ยกระสุนเต็มเลย
อุ้ยกระสุนเต็มเลย
ขนาดใหญ่เพื่อควบคุมไฟฟ้า
โอเค
ใส่ฟิวอีกแล้ว
เฮ้ยน้ำมัน 100% น้ำมัน 100%
อ่ะคุณเก็บมาแล้วก็มาแล้วเก็บมาแล้ว น้ำมันเราเต็มยัง
เดี๋ยวๆๆๆดูก่อน
อันนี้มี100%อยู่อ่ะ
โอเคคิว
น้ำมันเรามีอยู่ครึ่งถังอะ
โอเคคิวกูได้ยินเหมือนกันละเสียงมันดังซึด
เออ ครึ่งถังใช่ไหมโอเคอย่าเติมไปเลย
ๆเติมเลยเติมเลยคุมให้มาดิวะกระสุนพวกกูเยอะแล้วตอนนี้ไม่กลัวละ
เออ ได้หมดอ่ะตอนเนี้ยตุนของเต็มอ่ะตอนเนี้ย
ปัญหาคือได้ไอ้นี่มาต้องเอาไปใส่ไหน
มี มันคืออะไร
อะไรอะ
มันคืออะไรนะเนี่ย
เกียร์ ไอ้
เกียร์
อุ้ยมาแล้วหลัง
เออไอ้เหี้ยแม่งชอบเข้าหลังนะไอ้ตัวเนี้ย
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เกือบเต็ม
โอเคปะ แล้วไปไหนต่อวะ
น้ำมันเกือบเต็ม นั่นดิมีตรงไหนที่ยังไม่ไปไหม
ใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่เพื่อกู้คืนรถไฟฟ้าแล้วรถไฟฟ้าอยู่ไหน
รถไฟฟ้า เดี๋ยวนะ
เออ
เอ้ยผมว่าต้องกลับย้อนไปดูป้ายทางบอกทางอะ
มันมีรถไฟฟ้าด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องไปหารถไฟฟ้าตอนนี้ภารกิจ ใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่อุปกรณ์ขนาดใหญ่เลยไอ้เฟืองมึงหรือเปล่า
นั่นแหละน่าจะใช่แต่
แต่ตอนเนี้ยไอ้รถอะ
มันอยู่ตรงไหนเออมันอยู่ตรงไหน
เออเราต้องหารถตอนเนี้ย
อันนี้เราแวะไปแล้วอือฮึ งั้นก็แปลว่าต้องไปทางนั้นดิ
ไอ้ป้ายแคมป์อะเราไปมายังอันนี้เหรอเราไม่เคยเข้าเลยใช่ใช่ใช่
เออผมแวะก่อน
เฮ้ยเคยแล้วนี่ไอสตูดิโอไง
ใช่เหรอ
เออที่ไปเอาโค้ดอะแล้วมีตรงไหนอีกที่ยังไม่ไป
ก็เหลือไอ้ทางขึ้นตรงนั้น
งั้นไปกัน
มันเกิดอะไรขึ้นนะ มองทางไม่ค่อยเห็นเลยว่ะฝนตก
เออ
เฮ้ยแป๊บเดียวแม่งจะถึงครึ่งถังแล้วเฮ้ย ไอ้รถแดกน้ำมันเยอะจังวะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยแม่งไปไม่ถึงไหนเลย
ใช่
เอ๊ะทางขึ้นเมื่อกี้เราต้องตรงทางนี้
เฮ้ย เฮ้ยมี อ้าวมีทางตรงเหรอเพิ่งรู้
ใช่
อ๋อนี่แน่นอนเลยกูว่าใช่
ใช่เปล่าเออชัวร์อา
นี่แหละ
เจอกัน
ก็ได้ ช่วยมองด้วยนะ
เออเห็นเหมือนกันเลย นี่ไงถึงแล้ว
เอ๊
ถือปืนไว้เลย
แล้ว แล้วไง
อันนี้เปิดได้ปะไม่ได้
ใส่ตรงไหนวะ
นะ นี่ไง
อา
โอเค
ปึ๊บแล้วไง อา
ทำงานแล้วทำงานแล้ว
ไปๆๆ
ขึ้นเลยครับ
เปิดเปิดสิเปิดดิ
ไปไปไป
<chuckles>
อ๋อรถไฟฟ้าคืออันนี้
ปิดปิด
อ้าว
ปึ๊บอาโอเคชนะ <chuckles>
อันนี้คือจบแล้วเหรอ
ชนะแล้วเอออาจบแล้ว
คุณเปิดใช้งานรถรางเก่ามันเลิกขยับแล้วเดินทางข้ามภูเขาอย่างช้าๆแต่แน่นอนอาจจะได้ไปยังสถานที่ที่ดีกว่าและปลอดภัยกว่ารถไฟฟ้าหยุด
เดินทาง เฮ้ยหยุด จะบอกนะว่า
มันเกิดอะไรขึ้น คุณหนีออกมาแล้วแม่งจะพูดซะ
อ๋อ
เออ <chuckles> มันหลุดไม่มันหยุดแต่ว่าหนีออกมาคือ
ขอบคุณสำหรับการเล่น
จบแล้ว
จบแล้วโอ้
จบแล้ว
นี่แหละ
<chuckles>
ไอ้ผีเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้พี่มืดอะพี่มืดตาแดง
<chuckles> รอดเฉยเลยว่ะไม่เท่าไรนี่หว่าปืนเรามีปืนช่วยไง
เคย เออ
<chuckles>
เออไม่เท่าไหร่เฮียชิวๆชิวจัดแม่งแล้วมันให้ของกูมาตั้งเยอะกูเตรียมกระสุนตั้ง 7-8 นัดไอ้เฮียเตรียมรอยิงกูนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้แป๊บเดียวจบแล้ว
เออ แม่งโผล่มาอย่างน้อยเลยโอ้โฮกระสุนกูเก็บไว้เหลือเฟือเลยอะ <chuckles>
เออ
เดี๋ยวต้องรอขออัปเดตเพิ่มเติมรอบหน้าอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่โอเคผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมนี้ตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ
เออลองทางนี้
<laughs> แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไร
ไปคนเดียว
ผมอุตส่าห์เตรียมกระสุนแบบว่า 7-8 นัดเลยอะกะจะยิงเลยอะเตรียมเลยแต่สุดท้ายก็เราหาทางหนีออกจากตรงนี้ได้แล้ว
เฮ้ยพี่บีสนใจแมปนี้เปล่า
ก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผม
นี้มันเล่นได้สูงสุด 6 คน
see you again goodbye.